ช่อง JK Jackie Channel สนับสนุนโดย Suzuki Carry Drive Your Dream เคียงคู่ทุกธุรกิจรับส่วนลดพิเศษสูงสุด 30,000 บาท พร้อมผ่อนเพียงวันละ 222 บาท รับข้อเสนอสุดคุ้มได้แล้ววันนี้ถึง 30 กันยายน 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ www.suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki คุณผู้ชมครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025-26 เปิดฉากวันนี้นะครับตี 2แชมป์เก่าลิเวอร์พูลจะเจอกับบอร์นมัธ ตี 1:15 ก็เป็นพรีวิวบิวอัพก่อนเกม เจ๊ดำผมและบอบูมาในสไตล์ที่ไม่เป็นทางการมาก แต่ก็ไม่ตลกขบขันซะทีเดียว เอาแบบสบายๆ ดูให้สนุกแล้วได้สาระด้วยนะครับคุณผู้ชม คืนนี้เจอกันอย่างแน่นอนนะครับ ประเด็นที่เราจะพูดถึงนอกจากเรื่องของสื่อหลัก ตั้งคำถามง่ายๆคำตอบอาจจะยากถ้าเป็นทัศนะของคน แต่ถ้าเป็น AI หรือซูเปอร์คอมพิวเตอร์อันนี้ไม่ยากแน่เพราะเขาคำนวณถูกไหมครับอ่ะเดี๋ยวดูว่าที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไร รวมทั้งพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่แรกเปิดหัวคืนนี้ลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธจะออกมาแบบไหนนะครับคุณผู้ชมจะได้ชมในคลิปนี้ แต่อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเริ่มต้นแล้วนะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะสายบอลต้องเชียร์บอลดูบอลดึก บางคนอาจจะตื่นเช้าสักนิดนึงนะครับ มีธุรกิจการงานมีประชุมอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ผมก็เลยอยากจะขอแนะนำนะครับ นี่ Innobic Multi B Amino Plus วิตามิน B รวม plus ทอรินและกรดอะมิโนนะครับส่วนตัวผมก็ทานแล้วก็รู้สึกสดชื่นเพราะผมก็แน่นอนอยู่แล้ว <laughs> ก็นอนดึกนะครับ ตื่นสายๆหน่อยหรือตื่นเช้าเนี่ยครับที่จะทำงานมี energy ไม่ล้าไม่เพลียนะครับ เพราะวิตามิน B รวม B1 และ B12 เต็ม max เลยตามกฎอย.นะครับ plus ทอรีนช่วยเสริมสร้างการทำงานของสมองและระบบประสาทนะครับ มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับ โปรโมชั่นราคาพิเศษเฉพาะ JK Jackie Channel ลดทันที 15%เมื่อซื้อ Innobic Multi B เพียงกรอกโค้ด InnoJK15P โปรโมชั่นแบบเซ็ตตัวช่วยเชียร์ทีมโปรด จับคู่ซื้อ Innobic Multi B Amino Plus และ Innobic Lutein Bilberry Plus ตั้งแต่ 2 ขวดขึ้นไปลดทันที 20%กรอกโค้ด InnoJK20P ช่องทางสั่งซื้อทาง Shopee Lazada ในคอมเมนต์นะครับคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมครับ ใครจะเป็นแชมป์ผมถามคุณผู้ชมก่อน คุณผู้ชมเม้นเข้ามาก่อน ใครจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกยังไม่ทันแข่งเลยคืนนี้เกมแรก ก็อย่างที่บอกครับมันเป็นคำถามที่ง่ายมาก แต่คำตอบ ยากหรือง่ายขึ้นอยู่กับทัศนะของแต่ละคน เพราะแฟนบอลแต่ละทีมที่มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ก็ต้องคิดว่าตัวเอง ต้องเป็นแชมป์ถูกไหมฮะผมจะเริ่มที่ The Telegraph ก่อน The Telegraph เป็นสื่อหลักที่เชื่อถือได้นะครับ เขาก็ ใช้คอลัมนิสต์นะครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์เจาะลึก ที่น่าสนใจผมบอกอย่างนี้ ของ The Telegraph เนี่ย เช็คข้อมูลแป๊บหนึ่งนะเขาบอกว่าเพื่อที่จะ ทำให้การวิเคราะห์เจาะลึกเนี่ยมันเป็นรูปแบบ เขาเลยต้องใช้ โมเดลของการคำนวณมาโดยยึดผลงานการแข่งขันนะครับ เรื่องของการจัดการทีมนะครับเรื่องของสถิตินักเตะนะครับเกมรุกเกมรับนี่แล้วฟอร์มล่าสุดนะครับ รวมทั้งปัจจัยข้างเคียงอื่นๆก็หลายมุมเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยทาง The Telegraph เขาก็ได้คิด โปรแกรมขึ้นมาที่ชื่อว่า XG Boost ซึ่งก็จะเป็นการ คำนวณและก็ประเมินผลนะครับจากข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อจะทำให้ผลมันออกมา มีความน่าจะเป็นมีความน่าเชื่อถือได้มากที่สุดมันไม่ 100% แน่นอนอันนี้บอกได้เลยมันไม่ 100% คุณผู้ชมแต่ความน่าจะเป็นที่ มากที่สุดนะครับนี่คือโมเดลของทางด้าน The Telegraph เขาเรียกว่า Hyper Parameters นะครับเรียบร้อยแล้ว 10,000 ตัวอย่างโอ้โห 10,000 นี่ก็เยอะนะคุณผู้ชมผลออกมา ก็อย่างที่ผมพาดหัวนั่นแหละคุณผู้ชมทราบดีนะครับนั่นก็คือ ลิเวอร์พูลนะครับดูจากกราฟิกที่ผมนำมาประกอบนะครับ ลิเวอร์พูล เขาจะมีเนี่ย 25% 75% นะครับเป็นสีฟ้าเข้มแล้วเป็นลายขีดนะครับลายทะแยงก็คือ minimum กับ maximum เห็นไหม เห็นไหม ดูให้ดีนะ สีฟ้าเนี่ยระหว่าง 25-75 นะเพราะฉะนั้นเนี่ย แชมป์ของ The Telegraph เป็นลิเวอร์พูล นะครับแมนซิตี้ ลิเวอร์พูลเนี่ยก็น่าจะอยู่สักโอ้โห9ครึ่งหนึ่งระหว่าง 25-75 นะเห็นไหม แมนซิตี้ที่2เชลซีที่3อาร์เซนอลอาร์เซนอลที่4ครับ The Telegraph อันนี้เป็นการทำนายของ The Telegraph ซึ่งเขาใช้โปรแกรมโมเดล Hyper Parameter นะ แมนยูอยู่ไหนเนี่ยแมนยูอยู่โอ้โหได้ที่10เลยอะ ลีดส์เบอร์ลี่ซันเดอร์แลนด์ที่ขึ้นชั้นมาตกหมดเลย นี่เป็น Telegraph Data Science นะครับ คิวต่อไปดูฮะ Telegraph ให้ ลิเวอร์พูลแชมป์นะแมนซิตี้รองแชมป์ The Athletic ละ The Athletic UK เขาไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรคำนวณนะเขาใช้ คอลัมนิสต์ของเขานักข่าวของเขาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ลงความเห็นกันนะครับแล้วเลือกทีมแชมป์ ดังนี้ครับกราฟิกขึ้นเลย ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแมนซิตี้เชลซี แมนยูอยู่อันดับ8นิวคาสเซิลสเปอร์แล้วก็วิลล่าก็ยังเป็นทีมหน้าเดิมๆแต่เพียงแต่ว่า ก็จะต่างจากเดอะเทเลกราฟที่อาร์เซนอลเป็นรองแชมป์นะครับ ต่อไปออปต้าเนี่ยจะคล้ายๆกับเดอะเทเลกราฟนะครับออปต้าก็คือจะมีโมเดล แล้วก็ใช้ simulation ก็ 10,000 ครั้งเหมือนกันครับจำลอง เหมือนกับเอาผลการแข่งขันของทั้ง2ทีมใหญ่คือเนี้ยลิเวอร์พูลบอร์นมัธเนี่ยเขาก็จำลองนะครับใส่เข้าไปตึ้ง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  นะครับออกมาใครแพ้ชนะแพ้เสมออะไรก็ว่าไป380แมตช์ ทั้งฤดูกาลนะเพราะนั้นมันก็ได้คะแนนออกมา เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับที่1เนี่ยลิเวอร์พูลก็ให้ได้ทั้งหมด 28.5 อาร์เซนอลรองแชมป์ครับ 24.5 24.3 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 18.8 นะครับเชลซี 8.4 อันนี้ที่4นะครับคุณผู้ชม ออปต้าเป็นแบบนี้คราวนี้อีกเจ้าหนึ่ง BBC เนี่ยเขา ทำ3รูปแบบ แบบแรกเป็นคอลัมนิสต์ที่เขียนแล้วก็วิจารณ์ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ของ BBC ออฟไลน์ก็ มีการวิเคราะห์เจาะลึกพวกพอดแคสต์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคริสวอตเดลบ้างโจฮาร์ตทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วเป็นตำนานคริสซัตตัน นี่พวกคอลัมนิสต์พวกนักเตะเก่าในตำนานที่มาวิเคราะห์ให้กับ BBC ด่านที่2คือ AI 3คือซูเปอร์คอมพิวเตอร์เพราะนั้นมี3ส่วนนะ ผมมีคลิปให้คุณผู้ชมดู มีคลิปให้คุณผู้ชมดูอ้าวไล่ดูกันเลยนะครับ ก็ปรากฏว่าส่วนใหญ่ให้ลิเวอร์พูลนะเยอะเลยแมนซิตี้ก็มีนะ คุณผู้ชมดูตรง AI กับซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะก็ให้ไม่เหมือนกันนะแต่ก็ให้ AI ให้แมนซิตี้นะซูเปอร์คอมพิวเตอร์ให้ลิเวอร์พูลรวมคะแนนลิเวอร์พูล121คือเขาจะให้เรียงอันดับ1 2 3 4แล้วก็นับคะแนนลิเวอร์พูล121ก็คือแชมป์ปืนใหญ่90แมนเชสเตอร์ซิตี้83เชลซี46โดยสรุปภาพรวมทั้ง4เจ้ารู้สึกว่าสกายพรีเมียร์ลีกเองน่าจะเป็นแมนซิตี้นะ แต่ก็เป็นเจ้าเดียวที่ไม่ให้ลิเวอร์พูลโอ้โหกระแสนี่เป็นลิเวอร์พูลบริษัทพนันที่ถูกต้องตามกฎหมายของอังกฤษก็ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งนะครับ แต่ว่าปีที่แล้วก็ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ถูกมองนะ ที่3ที่4ด้วยซ้ำไปปีที่แล้วอ่ะ BBC นี่ไม่มีให้ลิเวอร์พูลที่2มีคนเดียวอ่ะ เด็กเก่าครับสตีเฟนวอร์น็อก ใกล้เคียงสุดแล้วอ่ะเพราะนั้นเนี่ย อันนี้ ต้องเปิดใจไว้นิดหนึ่งนะเผื่อใจไว้นิดหนึ่งนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจของแฟนหงส์ก็แล้วกันนะครับส่วนใหญ่ทุกคนก็มองว่าลิเวอร์พูลจะป้องกันแชมป์ได้ ประมาณนี้ ส่วนข่าวที่อยากจะพูดถึงนะครับเป็นข่าวที่โอ้โหก็แชร์กันทั่วโลกเลยคุณผู้ชมเป็นไวรัลนั่นก็คือ บรรดาขุนพลเชลซีชุดแชมป์สโมสรโลกครับเขาได้เงินโบนัสจาก การแข่งขันในฐานะแชมป์สโมสรโลกเนี่ยนักเตะเนี่ยทั้งทีมเนี่ยได้โบนัสรวมกันเนี่ย11เฉพาะนักเตะนะไม่เกี่ยวกับทีมนะครับคือเหมือนกับสโมสรเนี่ยพอได้เงินรางวัลมาแล้วก็แบ่งให้นักเตะ 11.2 ล้านปอนด์ทั้งทีม นะครับปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยก็ บริจาคเงินหรือว่ามอบเงินส่วนหนึ่ง รวมๆกันแล้วเนี่ยได้ 500,000 เหรียญสหรัฐ 500,000 เหรียญดอลลาร์ US 500,000 เหรียญ US ดอลลาร์ขอไป รวมแล้วเป็นเงินไทยก็ประมาณ 16-17 ล้านบาท มอบให้ครอบครัวของดิโอโกโชตาก็ครอบคลุมถึง ตัวดิโอโกเองหรือว่าอังเดรเองนะครับ อันนี้คือเป็นน้ำใจ top class pure class ของ นักเตะเชลซีโอ้โหได้ใจแฟนหงส์แฟนหงส์นี่แชร์กันกระจายเลยทั่วโลกเลยโอ้โหสุดยอดมากๆครับก็ต้องชื่นชมนะครับเอาละ ก่อนที่คุณผู้ชมก็จะไปฟังวิเคราะห์ลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธนะครับก็ นิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้ตลอด25 วันนับจากนี้นะครับคุณผู้ชมก็ ผมได้รับการสนับสนุนนะครับอยากจะแนะนำ Innobic Multi B Amino Plus วิตามิน B รวม Plus Taurine กรดและกรดอะมิโนนะครับส่วนตัวผมก็บอกเลยว่าผมทานแล้วรู้สึกสดชื่นมี energy ไม่ล้าไม่เพลียนะครับเพราะวิตามิน B รวม B1 และ B12 เต็ม max เลยตามกฎของอย. Plus Taurine ซึ่งช่วยเสริม สร้างการทำงานของสมองนะครับและระบบประสาทด้วยเช่นเดียวกันคุณผู้ชมโปรโมชั่นสั่งซื้อนะครับ ราคาพิเศษเฉพาะ JK Jackie Channel ลดทันที 15% เมื่อซื้อ Innobic Multi B เพียงกรอกโค้ด Inno JK15P โปรโมชั่นแบบเซ็ตตัวช่วยเชียร์ทีมโปรดจับคู่ซื้อ Innobic Multi B Amino Plus และ Innobic Lutein Bilberry Plus ตั้งแต่ 2 ขวดขึ้นไปลดทันที 20% กรอกโค้ด InnoJK 20P แจ้งช่องทางสั่งซื้อในคอมเมนต์ทาง Shopee Lazada ได้เลยครับ มาถึงช่วงวิเคราะห์เจาะลึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธคืนนี้ตี 2ทางโมโนแม็กซ์ความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลนั้นแน่นอน ไลน์กราเฟนแบกติดโทษแบนจากนัดสุดท้ายที่เจอคริสตัลพาเลซ ก็เลยไม่ได้ลง1แมตช์ก็คือเกมนี้เพราะนั้นก็อยู่ที่อาร์เน สล็อตจะจัดตัวยังไงเมื่อวานก็ให้สัมภาษณ์เป็น press conference เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือก็ต้องยอมรับนะครับว่า คู่กลางเป็นอย่างไร4จตุรเทพ รู้อยู่แล้วว่าใครบ้างกักโปโมซาร่า เอกิติเก้ ฟเรนเวียสนะครับมิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยจะเป็นโซโบแมกกา หรือโซโบโจนแมกกาโจน ก็ รอดูว่าเนอร์สล็อตจะจัดแบบไหนอันนี้เป็นตำแหน่งส่วน back four ชัดเจนเคอร์เคส ทางซ้ายฟริมปงขวาโกนาเต้กับฟันไดแล้วก็อลิซงเบเกอร์ คอนเนอร์แบดลี่ไม่พร้อมยังไม่เห็นในสนามซ้อมนะแต่โจโกเมสเนี่ยลงมาซ้อมแล้วก็อาจจะพอมีชื่ออยู่นะครับอย่างไรก็ตามก็นี่จะเป็น 11 คนแรกของลิเวอร์พูลโดยประมาณ ส่วนบอร์นมัธโอ้โหคุณผู้ชมมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ นะครับ เคอร์เคสขาย ลิเวอร์พูลดีนาเซนขายเรอัลมาดริดซาบันยี่ขายเปเชเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น ตัวที่ซื้อเข้ามาอย่างเดียกิเต้ นะครับมาใหม่เป็นเซนเตอร์จากลิวก็ใช้ได้ แต่ก็ต้องมีการปรับ มีทูเฟิร์ดหรือทูแฟร์อะไรก็แล้วแต่นะแบ็กซ้ายอีกคนก็เข้ามาเติม ขุมกำลังเก่าๆยังมีอยู่ในแดนบนแดนกลาง นะครับทั้ง ผู้เล่นที่อย่างจัสตินไคเวิร์ดนะครับเอวานูซอนหรือว่าเอวานูซอนอะไรอย่างเงี้ยศูนย์หน้าตัวเป้า เซเมนโยอะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นบอร์นมัธภายใต้ การคุมทีมของอันโดนีอิราโอล่าก็ถือว่า ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลจะประมาทไม่ได้นี่คือความเคลื่อนไหวของ2ทีมนะครับ แท็กติกที่ใช้ ผมมั่นใจเลยว่าบอร์นมัธเนี่ยไม่กลัวลิเวอร์พูลเพียงแต่ น่า จะวางแท็กติก ในแดน3ขอไปครับในแดน2เป็นหลัก คือระหว่างกลางสนามลงมานิดๆหนึ่งวงกลมนะครับ ก็จะเริ่มที่จะเดินเข้าหาลิเวอร์พูลนะครับแล้วใช้การบีบพื้นที่ นะครับให้ลิเวอร์พูลเข้ามาเล่นในโซนนะครับแล้วรอลิเวอร์พูลเสียบอลนะครับเขาก็จะไม่ผลีผลาม เน้นความรัดกุมไว้ก่อนณตอนนี้ คือถ้าผมว่าถ้าเล่นในบ้านของบอร์นมัธเนี่ยพวกเขาอาจจะออกมา press ใส่แต่ตอนนี้พอมาเล่นนัดเยือนเนี่ยบอร์นมัธอาจจะเล่นแค่แดน2พอ เพราะนั้นก็จะเห็นภาพที่ลิเวอร์พูลก็ฟันไดกับโกนาเต้เนี่ยก็จะเป็นคนขึ้นบอล ลิเวอร์พูลจะบิวอัพเกมรุกโดยมีเคอร์เคส โกนาเต้มีฟันไดยืน กลางยืนแบบนี้ เคอร์เคสฟันไดโกนาเต้ขอไปครับจะยืนเป็น3คนนะครับบิวแล้วก็ ทางฟิมปงก็จะเติมขึ้นไป สลับกับซาร่านะครับส่วนทางด้านซ้ายก็จะเป็น กักโปแล้วก็มีมิดฟิลด์อย่างถ้าเป็นโซโบขยับฟลอเรนเวียสก็จะดึงลงมา เพื่อจะเล่นบอลนะครับแล้วก็มีเอกิติเก้คอยวิ่งนะครับทำทางก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะแม่น ขนาดไหนอันนั้นก็ผมว่าไอ้เรื่องเกมรุกผมว่าลิเวอร์พูล ไม่น่าเป็นห่วงหรอกไอ้น่าเป็นห่วงคือเกมรับแต่อย่างไรก็ตามด้วยสภาพทีมที่บอร์นมัธเนี่ยมันดูแบบ มันเบาๆไปหน่อยนะครับผมก็ยังมองว่า ลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาส ที่ดีนะครับ ในการที่จะเอาชนะแต่ไม่ง่ายผมใช้คำนี้เลยผมไม่คิดว่าจะออกมาขาดนะ อาจจะเป็นการชนะเบียดเบียด หนึ่งลูก หรือสองลูกก็แบบ หืดๆไม่ง่ายเพราะอย่าลืมว่าหนึ่งลิเวอร์พูลเติมนักเตะใหม่ นะครับเติมนักเตะใหม่ เห็นเลยว่าเติมแล้วก็มีการปรับมีการบิดแท็กติก ใช่ไหม มีเบอร์ 10 นะ มีเฟรนเวียส ผมเชื่อว่า อิราโอล่าก็คงจะเฝ้าระวัง นะครับ อย่างที่บอกไม่จำเป็นต้องส่งใครประกบ เพราะยังไงเวียสเนี่ยเขาไม่อยู่นิ่งให้คุณประกบหรอกเขาลงมาข้างล่างเขาลงมาเชื่อมเกมนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ เราจะได้เห็นว่าลิเวอร์พูลในโฉมใหม่ของ อาร์เน สล็อตในการที่ปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ยมันจะออกมาแบบไหนนะครับ ฟันธง ฟันธงแป๊บหนึ่งนะครับ คือตามหน้าสื่อเนี่ยหลายๆคนก็ หลายๆสื่อก็จะให้ลิเวอร์พูลน่าจะเอาชนะทางด้าน บอร์นมัธได้นะครับ แต่ผมขอดู ทางตัวเลขสักนิดหนึ่งว่าจะออกยังไง นี่มาแล้ว Opta Analysis ซึ่งจะมีเป็นประจำที่ผม เอามาใช้อ้างอิง reference ให้คุณผู้ชมได้ทราบตัวเลข เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง เอาสดๆ ออกมาแล้วเห็นพร้อมกันเลยที่กราฟิกนะ ลิเวอร์พูลชนะ 69.4 โอ้โหบอร์นมัธ 13.7 ก็รอดูนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่ง่ายนะครับคุณผู้ชม ทุกๆวันนะครับ คลิปเริ่มเปิดฉากแล้วฟุตบอลพรีเมียร์ลีก นะครับ ก็อย่าลืม CBD สารสกัดกัญชงจากธรรมชาติซึ่งเป็น partner ของช่อง JK Jackie Channel 1 ปีเต็มนะครับสนับสนุน CBD ทั้งแบบ oil และแบบ gummy และก็แบบซองนะครับชุดโปรโมชั่น สอบถามรายละเอียดได้ที่ Line @dipjackie สนับสนุน CBD เท่ากับสนับสนุนช่อง JK Jackie Channel พรุ่งนี้ดูเบื้องหลัง ลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธแชมป์เก่าเปิดหัวเกมแรกออกมาแบบไหน และก็ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรวมทั้งข่าวที่น่าสนใจเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยยังต้องมีอยู่ เจอกันวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ